เหมือนเหมือนหมาเลยแกพูดถึงเมืองน้องเหมือนน้องเป็นหมาเลยอะแก
แรงมองพี่เทอ่ะโอ้โห
ผมอยู่ที่สิบเอ็ดอะวันที่สองนี่
ทำไมฝั่งเราไม่
สามอะผมไม่ได้กดต่อ
ตอนแรกก็ตกยาวเลย
ตอนแรก ตอนแรกผมผมจะขึ้นผมว่าเออผมผมก็จะขึ้นแล้วไอ้แม่งก็มาแพ้แปดตาติดโอ้โหโคตรเซ็ง
เอ้ยตอนแรกผมอยู่ที่สองที่สามอะไรแบบว่านอนแป๊บเดียวแม่งตกไปเลย
เฮ้ยนั่งคอนนั่งคอนห้าสิบดาวสวยว่ะ
ผมเล่นสองสามไอเดีย
ตั้งแต่วันแรกแล้วก็ตกมารัวเลย
ผมรับงานสองไอดีกดไอดีนี้ ให้น้องฟรีแล้วอีกไอ
มันดูแปลกตาแต่คอนห้าสิบดาว
ดูเลยที่เดี๋ยวไปไม่มี ไม่มีมหาลัยเออ ใครเขาไม่ให้สมัครมาไปใช่ป่ะแก นี่คนนี้คนนี้
โอ้เรื่อยๆมันจะ
คนคนนี้กอเรียนนะ
จะรำคาญ
ทุกคนคนนี้ติดกอเรียนนะสาวหน้าฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนอะไรอ่ะ วัคซีนอะไร วัคซีนอะไร อยากได้หมอแคมใหญ่ๆแคมใหญ่ๆหึหมออะไรแคมใหญ่มีแต่
ทำคลิปแล้วแดงเนี่ย
มีแต่
คลิปแต่คลิปเล็กได้ไหมพี่แต่คลิปเล็กคลิปเล็กตรงนั้น
อุ้ย ได้ฉีดไฟเซอร์ด้วยโคตรดีเลย
มันหมอมันน่าจะเริ่มแดงเออ
ไอดีกันไปนะ
เริ่มแดงเริ่มแดง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยปิโป้มีแดงตายเนาะ
ครับแต่
โอ้ยมา
โดนนั้นมึง
โอ้ตาย
เฮ้ยลิปโป้จะตายอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
เยอะมัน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 เยอะสี่สี่ตัวสี่ตัวพี่สี่
โป้มีแดง นี่อะไรตัว
สี่ตัวสี่ตัวอย่าเล่นอย่าเล่นเอาซ้ายเยอะเอาซ้ายเยอะเอาซ้ายเยอะ
ไป
มันขึ้นมาบน
นิโป้จบล่าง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 
บนเยอะบนเยอะ
สามสาม
คนเปล่าพี่
สามมันสามมันสามมันเล่นมันเล่นสามมันเล่นสามอลิสอลิสห้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าตัวมังกรเล็กได้มันน่ามันน่าจะเอามังกรเล็กได้
ร้านได้เอาร้านได้
เหี้ย
กลัวเป็นน้องแน่
เราได้เนี่ยพี่
บนบนเรื่องห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสองตัวเลย
สวยพี่เราได้สองสวยครับ ขึ้นไปตัวมังกรนะพี่
สองนาทีครึ่งนะประมาณ
สี่เราเราเวลสี่ข้างบนมันเจ็บหมดเลยสองตัว
สองนาทีครึ่ง
เฮ้ยดีดีแหลกดีแหลกอยู่ดีตัวเดียวนะ
ลาวิวลาวิวอยู่บนลาวิวอยู่บนลาวิวอยู่บนตามอยู่เก็บ
ไม่ตายอ่ะ
มันจะตายไม่ตายไม่ตาย
ตัวมังกรเล็ก
เอาเอามังกรได้นะพี่มันมันเจ็บแล้วมังกรได้
โอ้โห โอ้โห
เราเรียนติด
ลิปโป้อยู่บน เข้าแดงมันได้ไหมเอ้ยไม่ได้แล้วเมดมา
ผมเอาสแต็กครับ
โป๊กโป๊กโป๊ก
อาลีนี่ปิดป้อมอะไรถ้ามัน
โอ้นะ
อลิสยังไม่สี่นะ
ถ้ามันมา
นะฟอเรนไฮฟอเรน
เล่นไหมพี่เล่นเล่นได้นะเล่นได้นะ
อลิสมันครึ่งหลอดอ่ะ
เล่นเราวิ่งเราวิ่งพี่โป้อยู่นี่พี่
ปวดนะผมปวดแล้ว
เราวิ่งเรือพี่เราวิ่งเรือแล้วเราวิ่งเรือแล้วปิดได้
เดินปลอดภัยนะ
ทำไมผมกักผมกักเมดมันได้เนี่ยผมกักสองตัวเลย
เราวิ่งแตกเราวิ่งแตก
น่ากลัวมาก
ฟอเรนเจ็บฟอเรนเจ็บ
หายหมดเลยอะ
ไม่พูดดิ ไม่พูดไหมไม่มีไม่มีไม่มี
ลิโป้หายนะลิโป้หาย
ๆสองรักฉันรับไม่ไหวใช่ไหมแก
ลิสเจ็บนะ ครึ่งหลอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดักขึ้นเลยก่อนพี่
เออ มึงมีสองหลักแล้วมึงมารักกูทำไม
โอ้
ใช่ไหมแกใช่ไหม
อืม โอ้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 
ปล่อยเลย
ลิโป้อยู่นี่ลิโป้อยู่ลิโป้อยู่นี่ต้องมาปิดมังกรเล็กได้ไหมพี่มันมันน่าจะมังกรเล็กอะ
ถูกใช่ไหม
ได้นะผมมา
เฮ้ยมันมันมันโดดไปแล้วพี่มันมันกูไปแล้ว
เราไม่ยิงตีเราไม่ยิงตีนะแม็ก
ซ้ายดักซ้ายดักเอ้ยดักขวา
เฮ้ยพอเลนพอเลนตีว่าวพอเลนตีว่าว
มีปิดป้อม
ปิด
ผมมีปิดป้อมได้ได้
มีใครมาป่ะมี
ติดตีตีผมอ่ะ
มีมาป่ะมีมาป่ะ
ดิ นี่มันเป็นฟอเรนนี่
ปิดฟอเรนปิดฟอเรน
ได้นะหนึ่งวิหนึ่งอันติอ่ะ
เราไม่ตายของ
ดีแลน
ผมไม่ตาย
อันนี้แหละ ดีแลน
ดีแดกมาดีแดกมาดีแดกมา
ไปได้พี่กลับเลยก่อน
ผมไม่มี ผมไม่มีมานาแล้วอะ
ผมไม่ผมผมไม่มีคูลดาวน์เลยหมดห้าวิอ่ะ
ดีเท่าไหร่ถ่ายมาเลยพี่
ไปดีแลนแอนตี้
ดีแดกอติเตียง
ไม่เลย
ผมต้องไปเรียผมไม่มีมานาแล้ว
กลับเลยพี่กลับเลย รอโซนมังกรเล็กก็ได้สี่สิบวิ
แทงไม่ทัน
นิโก้อยู่บนนะ
เฮ้ยอุ้มเลยทักมาทำไมวะ
เราไม่ยิงตีนะเราไม่ยิงตี
ผมไล่แดงอยู่นะผมไล่แดงอยู่
ผมขึ้นนะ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 รีแลกฟอเรนขึ้นเอ้ยฟอเรนอ
ฟอเรนหาย
เยอะมาเยอะเลย
ยู่
พอเลนพอเลนขึ้นกลางสิบวิมังกร
วะ
เดี๋ยวเรียผมอะ
ขึ้น
นี่หนึ่งขึ้นนี้หนึ่ง
ยอมฟ้า
อลิสมาแล้วอลิสอลิสอยู่พุ่มอลิสอยู่ในย่าย่าย่าบักติ
เรียกอยู่นะ
ดีแหละอยู่นี่ดีแหละอยู่นี่ดีแหละอยู่นี่
ในย่านะ
หายนะฟอร์เรนหาย
โป๊โป๊โป๊พี่โป๊มันเจ็บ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 เกือบครึ่งหลอด
หกวินาทีหกวินาทีหกวินาทีสองวิ
อู้ดีแหละเกือบตาย
ได้พี่
ไหนเลยผมมีปิดป้อม
มันมันติดสวน
ปิโป้อยู่ล่าง
สวยพี่
ฟอเรนเจ็บฟอเรนเจ็บ
สวยสวยเอามังกรได้นะ
โป๊ฟอเรนให้อยู่
เขาตายนี่หรอผมไม่ได้
พอเล่นอยู่กลาง
ถอยถอยถอยไม่ต้องไล่ลึกเลยตัน
เฮ้ยผมต้องรับกลางว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้ได้หนึ่งตัวได้หนึ่ง
เอ้ย ปิดกลางได้นะพี่ปิดกลางได้นะมันโล
รับชิปก่อน
เที่ยวบนได้นะเอาบนได้นะเอาบนได้อีกตรงฟาร์มแดงอ่ะ
มีจิโป้
ทุบได้ว่าลิฟต์มา
เฮ้ยฟอเรน
ถ้าเราได้ต่อ
ไอ้โป้มันน่าจะไปรับชิป
ไม่บนไม่บนพี่
ฟอร์เรน
บนเยอะแล้วบนเยอะสามตัวเลย
สามตัวสามตัว
มันเคลียร์เรื่องเนี้ย
ใช่ไหมพี่สวย
เฮ้ยเอาล่างได้นะพี่ดีแลกดีแลกได้อยู่บนอ่ะ
ล่างล่างล่าง
ดีล่างเลยพี่
ดีแลกอยู่กลางดีแลกอยู่กลาง
ก็อยู่กลางตีเลยตีเลย
ไอ้พวกฟาร์มแดงอยู่
เยอะเลยสวยได้ไปแล้ว
ฟอร์เรน
เอามาอะไรกัน
มันไอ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 มันข้อเออเข้าท่อเข้าเกมกันเหมือนทีมกันปะวะ
เปิดดาวไม่เปิดดาว
เหมือนทีมเลยเข้าเหมือนทีมเลย
โป๊กโป๊กโอ๊ต
ไม่ไม่เหมือนคนแพ้เลยอ่ะไม่เหมือนคนแพ้กับคนเล่นเลย
ปิโป้อยู่นี่นะ ตามมันขึ้นพอดีเลย
สามวินาที
โตได้ปะฟ้ามันอ่ะเห็นดีแหละไหม
เดินไม่ใช่สี่สี่เต็มผมกลับนะผมโลนะ
เอ็นถอยถอยก่อน
บน
ไปบนนะ
ตัดเลยเลยอะไร
บน
ผมโลนะผมโลนะ
ตีไล่ผมไม่มีมานาแล้วอ่ะหมดหมดแล้ว
เว็บบนพี่เว็บบน
มันเยอะนะมันขึ้นบ้ามันขึ้นบ้าประมาณ
กลับก่อนก็ได้พี่เซตเซตใหม่เซตใหม่
เดี๋ยวโป้ซ้ายเดี๋ยวโป้ซ้ายมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นพอเล่น
พี่ เขาเขาเล่นขึ้นบนอ่ะ
มาแล้ว
ไม่มีไม่มีมานาแล้ว
มันซ้ายเยอะพี่มันซ้ายเยอะเยอะมันเข้าเดเข้าเลสเข้าบู
เฮ้ยบนเยอะนะพี่มันติดบนเยอะนะ
บนเยอะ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 ช่วยบนหน่อยช่วยบน
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว
โอ้ยเว็บล่างสูง
ห้าตัว พี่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 ดันเว็บล่างไปเลยก็ได้
ได้ไม่อยู่ไม่ต่อแล้วล่ะต่ออีกเวแล้ว
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเยอะนะ
อยู่เนี่ยเรารับได้อยู่
มีปะ มีปะมีปะ
ไม่เอาไปแล้วนะ
รับกลางได้นะไปรับกลางปิดกลางได้นะปิดกลางได้นะ
จ้า พอพออยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย
รับผิดอยู่
พออยู่นี่
เฮ้ยผมรับอยู่สี่ตัวเลย
อ่ะ
ผมล้างแล้วผมล้างแล้ว
โอ้ยเอ้ยดิโอ้ยแบบแข็งไม่ตาย
ผมปิดป้อมแล้ว ปวดดีแหละนิดเดียวเอง
ฟอเรนมา นี่
ไม่สวยพี่
เอสุดตาย
โอ้ยไม่โดน
ลูโป้อันติเข้ามาติดป้อม
โอ้ยับเลย
โคตรถึงหลัง
เมื่อกี้มันกดติดป้อมอะ
ใช่มันมันกดแข็งเลยมันได้หลายต่อเลยเมื่อกี้อะถ้าถ้าได้หลายต่อมันน่าจะได้สามตัว
โดนโดนนั่นเลย ผมได้ป้อมล่างอยู่อะแน่เลยล่างมันแบบป้อม
มีปิดป้อมอยู่นะ
เนี่ยตึงจัดเอ้ย
กันได้
เล่นได้
ทีมที่พี่หามาตึงอยู่แล้ว
ต้องรอเอลสูก่อนเนี่ยโป๊กก่อนอะเราบัตรเข้าได้อยู่
เออ ได้
โอเค
ต้องรอมันเก็บเก็บก่อนอะ
นี่เหรอ
มังกรอยู่ตรง
ต้องไปบนว่ะ
กร
เราไม่จะตายเลย
ที่แรกอยู่กลางอะ
ผมมาเคลียร์บนนะ
จบแล้ว
น้ำมันอยู่นะ นี่ดีแลกอยู่เนี่ย
โตไหมพอนะโตไหม
โอลิโป้มา
เลนน่าจะลงฟอร์เรนน่าจะ น่าจะลง น่าจะลงนี่น่าจะลง
ฉันมันแค่ไหวไว้
ถึงครึ่งหลอดอ่ะ
ฟอร์เรนมาฟอร์เรนอันติฟอร์เรนอันติฟอร์เรนเสียอันติ
ไปไหนเดียวไม่ไปไหน
เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้ก่อนก็ได้
มันก็มีอะไรเดี๋ยวข้างหลอกเราเล่นถ่ายล่างเล่นบนมังกรได้
ได้นะไปไม่ได้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วขึ้น
เฮ้ยอันติไอ้เหี้ย
ไปบนเลยตรงนี้แล้วบีบให้มันเล่นกับเราแล้ว
จะตีมังกรอยู่อะ
เฮ้ยมันมันโลสองอะพี่มันโลสองอะนะ
เป็นได้ก็แค่นั้น
มาอยู่มาอยู่
เล่นได้ไหมอ่ะ
ผมไม่ผม skill หมดนะผม skill หมดนะ
เอา เอาลิโป้ก่อนดิ
สวยสวยรีโบแตก
สวย เฮ้ยผมล้างผมล้างแล้ว
เฮ้ย
เล่นตายเขาเล่นตายเขาเล่นตาย
ได้ไหลโอ้ยเยี่ยมตายก่อนเฮ้ยสวยได้หมดอะพี่
ผมรับอยู่เนี่ย
ได้ปะได้ปะ เฮ้ยสวย
ไม่ตายทีเดียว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 
เฮ้ยสวยได้หมด
เฮ้ย
ไล่เลยไล่เลยไล่ไปไล่ไปไล่ไปอยู่สองอันตีโต๊ะ
เมื่อกี้ผมยืนโคตรนาน
ไป
โอเค
สวยแล้วสวยแล้ว
โยโหไอ้ตันตาย
มีบนมากลางมา
ไอ้ตันโคตรเท่า
ห้าตัวห้าตัวได้ห้าตัวได้ห้าตัวไหลเลยไหลเลยไหลเลยนิโก้เกิด
เมดเอาจัด ไอ้ตันไงไอ้ตันไง เมดไอ้ตันไง
ได้ว่ะลิโป้เกิด
เกิดอะไร ได้ได้สองได้สองป้อม
ถ้าอยากได้บาแลกนะ
สองไปสองถอยเลยถอยเลย
ต้องมาตีอ่ะบาแลกอ่ะ
มันเกิดสามไหมพี่
เฮ้ยดันคลิปฝั่งฝั่งสองป้อมสองป้อม
เฮ้ยสวยสวยสวย
สองป้อมสวย
ได้แล้วทางหนึ่งอ่ะ
ได้บาร์บนได้บาร์จากบนได้บาร์จากบน
ครับ
โดนตุ้มป้อม
ไม่ได้
ผมไม่มีล้างนะ ผมไม่มีล้าง
ถอยถอยถอยได้ถอยเลยพี่
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวได้
ลงได้
ที่ของมังกรแล้วมันอ่ะ
ผมถอยผมถอยแล้วผมถอยเฮ้ยมันไล่ว่ะ
มันยิงมันยิงอันติมันยิงอันติโดนทำไงล่ะ
โดน
โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ไอ้ยผมผมผมเล่นได้นะผมสามสแต็กนะ
ยิงได้ยิงได้
พอพอเล่นอันตีแล้วนะพอเล่นอันตีแล้วพี่พอเล่นอันตีแล้ว
อืม
เอาเลย
ถ้าผมสับผมไม่เข้าเลยหรอ
ผมไม่มีล้างนะผมไม่มีล้างล้างไปแล้ว
เออถอยเลยพี่
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
อุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยนิดเดียว
ถอยตามถอย
ตอนนี้กี่
มันโล่แล้วนะ มันโล่แล้ว
โลโลติดโลติดโล
สวยพี่สวยสวยสวยตายปะไอ้บิ๊กเหรอ
โหนี่เจ้าอ่ะ สวย
สวยพี่
เก็บหมด เก็บหมดเลย
เอสุคือเหม็นมากเห็นภาพ
สลับของ
น้อยมากเอเอสุแรงอันนี้นะแรงใหม่นะเอสุแรงใหม่เอสุแรงใหม่เอสุเอสุแรงใหม่
ลูกเราเอาคอนก็ได้นะ
ที่อยากได้เขานะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเข้าทีมหรือเปล่า เพราะว่าเขาแรงสูงนะคนเนี้ยแรงสูงแรงสูงเล่นเก่ง
รอโซน
เล่นเจลี่เก่ง
ยิงอะไร
เอ้ยต้องหนีเลยเนี่ย
ทุกตัว
ผมเปิดผมเปิดเลย
เจ็บอยู่ไหม
เว้ยอลิเจ็บ
แอสุแรงใหม่ที่พี่ส่งให้ดูไงแอสุไงคน
อันนี้จะตายแน่นะเดียว
ลิจะตายลิจะตาย
นี้ไง ที่พี่ส่งในกลุ่มอ่ะ
ทีเดียวตายทีเดียวตาย ถ้าเอสุ
ที่บนเราสูงอะ
ไม่กล้าเล่นนะ
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเสียจริงได้รอโซนดาร์กได้นะยี่สิบวิดาร์กเกิด
ได้ได้
โป๊ะ
ที่บนเราอะ
พี่อยากได้คำพูดของ
โป๊ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บบนเลย
แกมาก อยากได้เขาเขาทีมแกโอ
โป๊กโป๊กคนหนึ่งอะโป๊กเรื่อยๆ
้ฉันไม่ใช่แก
ไม่ให้มันมา
โอ้
ฟ้าพี่เอาเลยเอาเลย
ฉันไม่ใช่แกอยากได้คนอื่นทุกคนเนี่ย
ฟ้า
ฉันไม่ได้ชอบเด็กๆ
เดี๋ยว
เอ้ยลิโป้ตีบนละ
แบบนี้หรอก
ทำบนนะ
เอาเอาเลยลิโป้ไปบนละ
ฉันชอบเด็กนะไม่ได้ชอบเด็กเนี่ย
เอาเอ้ยเอาได้นะพี่
นี่แหละเรียกเจ็บเนี่ยดูที่ว่า
ฉันชอบคนที่มีอนาคต
ตีคอนเลยตีคอนไอ้ลิโป้ไปบน
เด็กมันเอาอนาคตที่ไหนล่ะ คิดดูอายุแค่นี้เองหนูก็ไม่อยากได้
เฮ้ยปรินจะมาแหวะ
ฉันอยากได้คนที่เขาเลี้ยงฉันได้ ไม่ใช่ฉันต้องเลี้ยงเขาแกเข้าใจปะ
เจ็บนะเจ็บนะลิโป้เจ็บนะแต่อยู่
ระวังแอลซ้ายนะ
ฮัลโหล
ฉันเลี้ยงตัวเองฉันเลี้ยงคนอื่นทั้งทั้งชีวิตแล้วว่าฉันอยากได้คนมาเลี้ยง
โป๊ะเจ็บ
มันขึ้นไปเพียบเลยอ่ะ บนอ่ะ
เอาซ้ายเอาซ้ายฟอร์เรนฟอร์เรนอยู่ปะฟอร์เรนปะมีฟอร์เรนปะ
พรุ่งนี้
แต่ถอยนี้พี่มันมันสี่นะไม่มันห้านะเราสี่
ตากออกดีกว่า
เจ็บ
กูก็หาด้วยหาผัวรวย
เราไป ไม่ได้
โป๊ะมันอันติแล้ว
ถอยถอยได้ถอย
พี่อันติเอ้ยพี่อ่ะ
นะ
ไม่ถึงขนาดหาผัวรวยแต่แบบแบบว่า
ผมผมไม่อยู่นะ เราสี่ตัว
บวกไม่ได้นะ
เออ
เฮ้ยผม
ต้องถอยอ่ะ
เขาแบบสามารถ
ผมเดินออก
บวกนะเราไม่บวกนะ
ดูแลเราได้ เราก็ไม่ได้อยากไปให้เขาเลี้ยงหรอกเราก็ทำงานเองเป็นใช่ไหม
ไอ้ยิงตายไม่บวก
หรือมันจะมาหมด
เฮ้ยได้มาก่อนแล้วมาก่อนได้แล้วมาก่อนได้
เจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่
เปิดลูก
โอ้ยเชฟน่าตีเลย
เจ็บผมเจ็บ
อยากได้แค่นั้นน่ะ
ลบ
ฟอร์เรนโลฟอร์เรนโล
อยากได้แค่คนที่ดูแลเราได้อย่างเงี้ย
ปิโป้คนเดียวนะ
คุมแล้วเราคุมแล้ว
แล้วก็เออช่วยๆกันทำอาหารกินอย่างเงี้ย
ผมเปิดผมเปิดพุ่มให้ผมเปิดพุ่มให้
เล่นไหนเดี๋ยว
เฮ้ยปิดปิดที่โป้ได้ไหมต้องมา
ลิโป้ลิโป้ตัวเดียวพี่ลิโป้ตัวเดียว
ปิดหน่อยดิ
อะไรครับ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  มันเข้าบัสมันเข้าบัสมันเข้าบัส
ผมมีตัดเลือดผมมีตัดเลือดผมมีตัดเลือด
ได้ปะผม
ขึ้นไปล่างนะขึ้นไปล่าง
เดเตอร์ ไม่เกี่ยวอะไรมันตอนแรกไม่เกี่ยว
เฮ้ยเราวิวตัวเดียวนะพี่เราวิวตัวเดียวนะไอ้นี้อยู่กลางอ่ะให้จะได้บนนะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
ได้ครับ
ได้นะ
หมดใช่ปะ
คลิปกลางไม่มีใครเคลียร์เลย
ถ้าคนนี้คนนี้อ่าถ้าคนนี้เขาทีม
ไม่ใช่
ไอวีโดนรถ
จริงอ่ะก็ตีเราก็จะมีแบน
เออไอ้ไอ้เราวิวมันตายเฮ้ยผมไปรับกลางให้นะ
เออกอแลสคนกอเลียสคนหนึ่งนะ
เจ็บเจ็บ
พอเล่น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 
โป๊กไปได้โป๊กไปเรื่อยๆได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
เจ็บ
ผมผมเคลียร์กลางให้ผมไปเคลียร์ล่างตอนนี้
เจ็บ
โอ้เคยเจ็บเจ็บมาก
โดนมาเลย
ได้กลางไหมพี่น่าจะได้นะ
ไม่ดีแล้วกัน
อู้เจ็บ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 พอเล่นเจ็บพอเล่นเจ็บพอเล่นนาทีพอเล่นนาทีพอเล่น
ดีพันตี โอ้ไม่เอ้ยมีคนจะตายเลย
จะตายเหรอมีเดียวเองอะ
ดาร์กดาร์กไอ้ดาร์กตัวใหญ่เกิดแล้วพี่
ไอ้ตั้นเล่นตัวนี้ดีนะอาตันเล่นลีน่าเก่งอ่ะ
น่าจะได้ล่างอ่ะ
โป้อยู่ซ้ายโป้อยู่ซ้ายโป้อยู่ซ้าย
ไอ้ตั้นทำจังหวะโคตรดี
เอาดาร์กตัวใหญ่เดี๋ยวผมเอาดาร์กตัวใหญ่ให้
น้องมันเล่นลีเลียเก่งอ่ะ
พอเล่น โป้เจ็บโป้สองสองครับของครับ
แอสูอิงเล่นเกินใช่ คนนี้เล่น carry ทุกตัวเล่นได้ทุกตัว
ได้ได้ได้
เฮ้ยดีแลกมาแล้วปิดได้ปะดีแลกผมไม่ได้แล้วป่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แบบผม
ดีแหลกดีแหลกเพิ่งรอดโดนเลยนัดหนึ่ง
บนดันสูงนะพี่บนดันสูงนะ
ผมไม่ปล่อย
บนมันสูง
โดนอีกนัดหนึ่ง
เจ็บ
ผมเจ็บนะผม
โดนไล่
ด้านเลยสวยสวยพี่ดันบนเลยก็ได้เนี่ยไอ้ดาร์กมันขึ้นแล้วเนี่ย
แบบเข้าโคเกมกันในในดีแล้วโคตรมันเลยไอ้
มีความดาร์กเลยก็ได้
นี่ริโป้ริโป้ยังกลับแล้ว
เข้าเกมกันในดิสโคตรมัน
ไปครับเนี่ยไม่ต้อง
ผมอยู่ล่างนะผมอยู่ล่าง
ให้เราวิ่งอยู่นี่มันจะไล่วะ
สู้ยิงแรงเกิน เออแอสุใครเล่นเป็นนี่เล่นโคตรดีนะ
ได้ไหมพี่
แอสุมันเป็นตัวโกงนะตอนเนี้ย
เอ้ยมันอยู่ละมันอยู่ล่างสองเลยตีได้กลางนะพี่ได้กลางนะได้กลางนะ
ผมไม่ปิดป้อมนะ
ไม่ต้องปิดป้องเลยปิดไหมปิดไหม
เดี๋ยวรอมันโล่งมาก่อนผมยิงไม่ได้หรอก
โอ้
เดี๋ยวผมปิดแล้ว
รอโล่งมาก่อน
โอ้โหมันเกิดตายหมด
เจ็บผมโป๊กไปแล้วผมโป๊กไป
มันมันปิดมันมันปิดตัวมันปิดป้อมแล้ว
ปิดหมดเฮ้ยแต่มันมันเจ็บหมดนะพี่
เฮ้ยโดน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 หลัง
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยครับผมแทงอยู่
โอ้ยผมตาย
ยิงเลย
โดนรับวิวยิงตายเอ้ยได้นะ
เจ็บหมดแล้ว
เอสูเอสูเราฟรีเอสูเราฟรีสวยโอ้โหไอ้ดิเอาดิเอาดิเอามาได้เลย
ผมเจ็บว่ะเดี๋ยวผมตีล่างให้
สวยพี่เอาพี่
อยู่ว่าครับพอเลยมา
เอสูเรายิงแรงนะเล่นได้นะยิงพี่จบได้จบเลยพี่จบเลยสวยสวยสวยครับ
สวยครับผม
เดี๋ยวครับ
โอ้ สวย โอ
จบจ้บ
โอ้โห เล่นกันสุด
เคสสองตาปะ
โคโคตรเลย
ใช่ปะ
อืม
เออ ใช่ใช่สอง.